สวัสดีครับ วันนี้ผมมาจากกลุ่ม Hack Dragon City in Thailand นะครับ ผมจะมารีวิวโปรตัวนี้นะครับ อ่า ให้ลบอันนี้ออกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวทำตามผมกันเลยนะครับ อันนี้ฝากไลค์เพจด้วยนะครับ Hack Dragon City in Thailand นะครับ เป็นเพจของเพื่อนผมครับ ผมมาช่วยเพื่อนอย่างเดียว อันนี้ครับ อ่า เข้าที่ Dragon City เลยนะครับ แป๊บนะครับ ปิดเกมแป๊บหนึ่ง โอเค ต่อกันเลยนะครับ เข้าไปที่ดูรหัสต้นฉบับของเฟรมนะครับ อ่า ส่วนเกมไม่จำเป็นครับ ออกไปก่อนเลย เสียงรบกวน มาดูที่บรรทัดที่ ยี่สิบห้า นะครับ มันจะมีคำว่า user ไอ ดี ใช่ไหมครับ ให้ copy ตรงนี้มานะครับ ทำการ copy เลย ให้ไปวางตรงนี้นะครับ แล้วก็ Control บวก F นะครับ จะได้หน้าต่างแบบนี้มา ให้พิมพ์ไปว่า S E S N นะครับ ก็จะได้อันนี้มานะครับ บางคนอยู่คนละบรรทัดกันแต่ว่าอันเดียวกันนั่นแหละครับ ให้เอาเลขหลังมันมานะครับ copy เลย ไปวางในนี้ครับ เนี่ยครับ นี่ก็ชื่อของผมนะครับ เอ็กซ์ พี หมีน้อยมาก น้อยมาก มา มาอย่างแรกเลยนะครับ อันนี้อะไรล่ะ อ๋อ สารของเลเจนด์นี่เอง อันนี้ก็แบบพวกย้ายของให้มันลอยฟ้านะครับ ส่วนไอพิกัดแอคไว้เนี่ย เดี๋ยวผมค่อยลงในเพจใหม่นะครับ วันนี้ยังไม่ค่อยว่าง อันนี้ก็ไข่ในโรงเก็บของนะครับ เท่านี้นะครับ จะย้ายไปไหนก็ได้นะครับ คนละธาตุก็ได้ไม่เป็นไร แล้วตอนนี้ ของที่อยู่บนไหนนี่ครับ บนเกาะพูดง่ายๆนะครับ จะว่าย้ายไปไหนก็ได้ เดี๋ยวผมค่อยลงในเพจแล้วกัน อันนี้ก็มังกรที่อยู่บนเกาะนะครับ บางคนก็มันไม่ได้แปลไทยแบบนี้นะครับ เพื่อที่อยู่อาศัยอันไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองย้ายสักตัวหนึ่ง เอาตัวไหนดีล่ะ อืม ตัวไหนนะ อ่า ตัวนี้ละกันครับ สัตว์เลี้ยงของดีอุส หรือดีอัสเนี่ย ผมอ่านอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ อ่า เอาไปอยู่ไหนดีล่ะ เอา มันเต็มหมดแล้วอะเด็ก เอา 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 อืม อันนี้ละกัน โอเค เฮ้ย ไม่ใช่ เอานี้ดีกว่า อ่า อันนี้นะครับ เอ่อ ตัวนี้มันจะไม่มีท่าสายฟ้านะครับ แต่มันไปอยู่อันนี้ได้ เดี๋ยวดูกันเลย อ่า โอ้ ได้ด้วย คอมพลีท ก็คือได้นะครับ นี่เลย ได้แล้ว ก็ อันนี้ก็ซื้อของ ซื้อของในร้านค้าเอาเลยนะครับ เนี่ย พวกฟรีๆนี่มันทำอะไรไม่ได้ครับ เออ เออ อ่า แป๊บนะครับ ปิดเทสก่อน อ่า โอเค มาต่อกันเลย อันนี้ก็พวกฟรีๆนี่มันทำลาย ทำอะไรไม่ได้นะครับ มันเอาไว้ตกแต่งอย่างเดียว อันนี้ก็ พวกเกาะกิจกรรมนะครับ เช่นอันนี้ เป็นเกาะฮาโลวีนนะครับ โอเค เอ้ยกรรม อันนี้ก็มังกรในร้านค้านะครับ มังกรตัวใหม่มันก็จะอัพมาให้นะครับ ราคาก็แพงอยู่นะครับ อันนี้ก็ของที่ผมกำลังฟักอยู่นะครับ ขายไปเลยไม่จำเป็น ตัวอะไรวะ โอ้ นี่ครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็คือให้เรารอนะครับ ตรงนี้ จะขึ้นให้เรารอ สอง หนึ่ง ผ่านไปเร็วเหมือนโกหก อันนี้ก็ มันก็ต้องใช้ร่วมกับ อันนี้นะครับ สมมติผมเอา อันนี้ละกัน เอาตัวเดิม ตัวนี้นะครับ ผมจะทำให้มัน มันมีเทีย เอ้ย มีท่าเลเจนด์ให้ดู เอา อันนี้นะ อันนี้นะครับ ท่าของเลเจนด์นะครับ อันนี้ก็คือจะไปทับท่าอันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็แล้วแต่นะครับ ผมเอาอันที่หนึ่งแล้วกัน กดเรียนรู้ไปเลย ได้ด้วยนะครับ complete โอเค อันนี้ก็พวกผสมพันธุ์นะครับ เดี๋ยวผมจะผสมพันธุ์ให้ดูสักอัน เอาอะไรดีล่ะ นี่แบนดี เอา เลเจนด์ดีกว่า อ่า คิตตันมังกร แล้วก็ เอาไหนดีล่ะ เอาคิตตันมังกรเหมือนกันนะครับ นี้ผมมีอยู่สองตัวนะครับ เอาเครื่องสมพันธ์ไหนดี อ่า อันนี้ละกันนะครับ ผลที่อยากจะคาดหวัง อันไหนดีล่ะ อ่า นี่ มันไม่ได้หรอฮะ อ่า ลองทำดูนะครับ โอ้ ได้รูบี้ดราก้อนนะครับ ถามว่ารูบี้ดราก้อนคือตัวอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เอาไปเหอะ น่าจะดี ส่วนนี้ก็ อี พี รับกันตามสบายเลยนะครับ มีถึงห้าล้านนะครับ อ่า ลองรับดูนะ เดี๋ยวรอเวลาก่อน อ่า ได้แล้ว เอ้ย อะไร อะไร เอาตัวนี้ดีกว่า โอเค เฮ้ย หยุดดิ เอาหยุดตัวไหนเนี่ย <laughs> หยุด โห ได้ตัวไม่ดีเลย ไฟนีออน อ่า แล้วก็จะไม่ยุ่งตัวนี้แหละ <laughs> ผมรู้สึกมันจะเพี้ยนแหละ ไม่ก็ผมเพี้ยนเองนะครับ อ่า โอเค ได้แล้วนะครับ complete ก็คือได้นะครับ ถ้าไม่ได้มันจะเขียนไว้ error นะครับ นี่ ได้แล้ว อี พี <laughs> ขึ้นนิดเดียวเอง ขึ้นเท่านี้เองอยู่หลักนี้ด้วยซ้ำ ผมไปกี่หลักแล้วไม่รู้ อ่า ต่อไปก็ที่ทองนะครับ เอาสักเจ็ดล้านเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เมื่อก่อนผมมีอยู่พันล้านครับ ซื้อฐานเลเจนด์หมดเลย โอเค ได้อีกแล้ว นี่ครับ หลักฐาน โอ้โห รู้ รู้ หยุด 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 โอ้โห พอตอนหยุดได้นี่มันได้มังกรกากานะ เทียนจุง เฮ้ เฮ้ ค้างเหรอเนี่ย อ่ะ กดรับต่อเลย คอมพลีทอีกแล้ว อันนี้ก็จะได้ห้าเพชรต่อสัปดาห์นะครับ ฟรีๆเลย อ่า นี่ อีกนานเลยใช่ไหม นี่น่าจะได้แล้วนี่นา รับดูก่อนอ้อได้ด้วย อีกเท่าไหร่ จากเจ็ดไปสิบสองนะครับ อันนี้ก็มังกรในร้านเบียร์นะครับ รับเอาเองเลย นี่รับฟรีนะครับ อันนี้ก็เกาะ อันนี้ก็ พวกอะไรอ่ะ กิจกรรมฮาโลวีนนะครับ รับไปเลย นี่ผมรับแล้วนี่หว่า อ่า อันนี้ก็พวกเข้าเกมไม่ได้นะครับ ให้มากดตรงนี้เลยนะครับ โอเค ต่อไป เราก็ไปทดสอบโปรกันนะครับ ไปดูว่ามันได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวลองรีหน้าก่อน อะไรเนี่ย ผ่านไปเร็วเหมือนโกหก สงสารเขานะครับ ก็กดให้เขาไปเถอะ วิแหลกจุง โอ้ อะไรมาใหม่เนี่ย ผมไม่ได้เข้ามานานแล้วนะครับ อ่า ขยายเลยนะ โห นี่ครับตัวโปรดผมนะครับ ถามว่าทำไมถึงเวลเก้าเก้าก็คือ ผมเล่นโปรนะครับ เป็นโปรสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เมื่อก่อนพี่ผมทำให้ อ่า อันนี้ที่ผมบอกนะครับ นี่ไง เลเจนด์ เทพปะล่ะ เทพซะไม่มีเลย ต่อไปก็อันนี้ใช่ไหมครับ นี่ ตัวเดียวกันเลย แล้วก็อะไรล่ะ อ่า อันไหนนะ อ่า อันนี้แหละ ดูนะครับ มันคนมาคนละธาตุกันนะฮะ แต่มันมาอยู่อันนี้ได้ โอเค ถือว่าสุดยอด ส่วนนี้ก็ซื้อเหมือนกันนะครับ นี่ตัวนี้ก็ตัวชอบผมเลย ขาล็อกมาก <laughs> มีการฟัดกีตาร์ พี่โลโซเข้าสิงครับ อ่า เดี๋ยวผมจะตีให้ดูสักตานะครับ วิชา เห็นถามกันมาจังตัวเวียบเก้าเก้าตีเข้าเท่าไหร่ ปุ้ม โอ้ ไม่แบ่งให้เพื่อนตีเลย อ่า เอาตัวนี้บ้างดีกว่า ฮะ ที่นี่แปลว่าตัวเล็กจิ๋วนะครับ มังกรจิ๋ว อ่า โอ้โห ตีเข้าเยอะมากนะครับ เอาท่าไหนดี ท่าไหนดี อันนี้ละกันนะครับ วิอ่ะ จะเข้าเท่าไหร่นะครับ นี่คือคำตอบนะครับ เข้าสี่หมื่น วิชา ต่อไปก็ให้ขาล็อกตีนะครับ ศึกตัดสินขาล็อกกับขาล็อก อีอ่ะ สายหัวด้วยนะครับตัวเนี้ยฮะ อีอ่ะ อ่า เรียบร้อย โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้มีอะไรเดี๋ยวถ้ามีโปรใหม่ๆอะไรเดี๋ยวผมจะอัพลงเพจเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ